บรรยากาศตอนเย็นแน่นี่ห้องพักเราอันนี้คือห้องพักที่เราพักอันนี้ นี่มีล้อรถอย่างนี้นะ ที่มาถึงห้องพักแล้วที่แคมปิ้งตัวนี้น่ารักนะห้องดีป่ะ ห้องดีไหมจ๊ะ เออ มาถึงแล้วเอนหลังไปพักหนึ่งนะห้องก็ประมาณนี้เราเอนหลังไปพักหนึ่งอันนี้พี่ฟ้างกำลังนอนเป็นหงส์เลยสบายๆเลย เดี๋ยวเราออกไปทานอาหารกันคุณแม่เขาเลือกร้านแล้วเนอะเบตี้นะ กินข้าวเย็นกันเดินไปหาร้านอาหารกินข้าวกันดีกว่าไปไป อันนี้ก็เป็นห้องพักนะ เป็นแบบคาวบอยทาวน์เออบ้านคาวบอย จริงๆที่นี่เขาก็มีกิจกรรมเยอะนะแต่วันนี้มันฝนตกอะ่ะ เรามาเจอฝนตกมันก็เลยแฉะ
กิน ถูกเลยเจนนี่ มีผงด้วย พี่เขาทำหลายตำแหน่ง
อ่ะขึ้นเลย ตรงกลาง
ขับมาเองเดี๋ยวก็หลง อุ้ยคาปิบาร่านอน ถ้าเดินในปวดขาเลยอะ ตัวนี้อยาก
มันเป็น
เครื่องเล่นเยอะนะเนี่ยนะ ของเด็ก บ้านอัญมณี
สวยมาก
โอ้ผจญภัยมากๆบิวตี้ไม่ เราต้องเดินผ่านลำธารด้วยอ่ะ
แม่แม่จับให้
ระวังพัดลงไปนะ ระวังโดนน้ำพัดลงไป
มันมันขุ่นจนไม่น่ากลัว
แต่เดี๋ยวก็ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพ่อระวัง
เฮ้ยออกมาใช่ค่ะ เฮ้ยมาใส่ตรงนี้ใกล้ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ จังหวัดอะไร
สระบุรี
ใช่ เรามาดูสัตว์กันนะคะ
เสร็จแล้วก็กลับไปแล้วก็เดินต่อไปนู่นโอ้โห
ดูฟัน
แล้วกูเกิน อยากกินข้าว
ดูหน้าตา อ้าว มันไม่ทำปากเพเยอะอะ ไม่ทำได้กันนะลูก
อยากกินอยากกิน
จิ้มดิ จิ้มนะ จิ้มยังไง เออ นั่นแหละ เอาให้น้องเราเพิ่งให้เราเพิ่งให้ ให้น้องไปเหยอะฟัน ได้มีม ได้มีมหน้าตลก แย่งกันละ
แต่ว่ามันแย่งกัน
โดนน้ำลายละ
โอ้โห
แพ้กินเป็นไหมกวาง กวางหน้าตาน่ารักจัง
มันมีกวางที่แบบลายลายจุดขาวด้วยแล้วก็
ดูอ่ะ แล้วถอยออกมา เดี๋ยวมันพ่นน้ำลายใส่
มันชอบพ่นน้ำลาย
เปื้อนไง
เข้าน้องเหมือนไม้จังอะ
บ้องนอนมาละนอนมาละอ่ะเนี่ย
เหมือน
ลายมันแบบ เหมือนใครเอาสีไปแต้มเลยเนาะ
อืม
ใช่
เออ
มันทำหน้าน่าสงสาร
หน้าตาแต่ละตัวไม่เหมือนกันวะ หน้าตัวนี้จะเดือด่าหน่อย
ไม่แต่บดแดงตัวใหญ่
เหมือนไหมวะ น้องสูงจังเลยอ่ะ ตัวนั้นไปกินเปลือกไม้เลย ระวังน้ำลายโดน ตัวนั้นกินเปลือกไม้ใหญ่เลย
ไม่เหมือนไม่เป็นอะไร
เดี๋ยวหนูกลับมารับเดี๋ยวคุณลูกค้ารออยู่ด้านนี้นะคะเดี๋ยวหนูไปส่งไดโนเสาร์แป๊บนึง
เนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำกาลเวลา ตอนนี้เราอยู่ปีอะไร
ปีสองพันยี่สิบห้าค่ะ
สองพันยี่สิบห้าอ่ะพอเราลอดถ้ำอันนี้ไปปุ๊บเราจะไปอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์เลยยุคไดโนเสาร์ <laughs> เราไปกันมะ
อยากไปแต่กลัวโดนกิน
โอ้ยมันไม่กินไม้จิ้มฟันหรอก <laughs> เอาไปไปไปกัน
ดูแลตัวหนูเล็กด้วย
เออโอ้โหบันไดถ้ำนี่น่ากลัวมากระวังเลยมีรอยเท้าไดโนเสาร์ด้วยดูดิ
ลองลื่นนะลูก
โอ้โห ว้าวนี่ไงเป็นรอยเท้าสัตว์ดึกดำบรรพ์แน่ๆโอ้โหน้ำตกดึกดำบรรพ์เปล่า
ปีนี้มันน่าเบื่ออยากย้อนไปปีไดโนเสาร์
ใช่ไหมโอ้โห ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ทำอาแผล เขาเล่นเสียงคนแปลกค่ะ
เราแวะเล่นน้ำก่อนนะ
พ่อยายา
อย่าอย่าเหรออ่าแป๊บนึง
แต่น้ำตกเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้เข้าถ้ำแล้วเข้าถ้ำแล้ว
นี่ไงเจอไว้โดนผิดนะ
โอ้โหเขามีอะไรให้ดูด้วยเนี่ย โอ้ สัตว์ต่างๆ เขาเป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยบิวตี้ จริงเหรอ อ๋อเหรอ โอ้โหว้าวเข้าปากไดโนเสาร์เลยโดนกินแล้วหนึ่ง โดนกินแล้วหนึ่ง ฮะ
พ่อมาเร็ว
มาเร็ว โดนกินไปแล้ว
พ่อกินไหนยังไม่ช่วย
โอ้ยลงลงพันโดนฟัน
<laughs> ตาก็สะดุด ตอนนี้เรามาอยู่ในยุคอดีตแล้วอดีตการเป็นยุคไดโนเสาร์ ใช่ไหมดึกดำบรรพ์เลย
แต่ช่วงนี้เราไม่เป็นไดโนเสาร์นะ
นี่ไงเรามาอยู่ในยุคโอ้โหเยอะแยะเลยพี่ตี้ดูดิขยับใหญ่เลย
พี่มอสขึ้นอ่ะ โอ้ยไอตัวนี้อ้าปากใหญ่เลย
โอ้โหมันขยับนี่ดีนะเนี่ยมันติดน้ำนะเนี่ยไม่งั้นมันมากินเราแล้วอ่ะใช่ป่ะ ไอตัวไอตัวนี้มันมองไม่เห็นเราตัวนี้มันมองไม่เห็นเราดูดิ
ใครว่าเสียงชัดเลย เฮ้ยดูไอตัวเนี้ย ดูดิ ดูอะ ตัวอะไรหอยทากเหรอ แอนเพสันอย่างเงี้ยเหรอ หน้าไดโนเสาร์ยางเปื่อยหมดแล้วนะ
ว้าย
ว้ายมันหุบได้ อุ้ยอยู่ใกล้เลยอะตัวเบลเลอร์เลย
แม่หางขวางที่เดินมาก
โดนลุมกินใหญ่เลยโอ้ย สีเขียวตัวใหญ่บึกเลย
โอ้เดินเดินเข้าใกล้ทำไมนึกว่า
ตอนนี้เรามาทำอะไรตรงนี้ลูก
เหมือนจะมาขี่รถหรืออะไรไหม
รถอะไรอ่ะ
รถคันสีพัดเทล
อ๋อสีพัดเทลตัวนี้เหรอ
แม่หนูใช่ไหมว่าตรงตรง ใช้ปุ่มไหนบ้างอ่ะ จริงด้วย เอ๊ะ อันนี้หนูเล่นเหมือนกับกำลังกระโดดข้ามอะไรเลยอะ
อะไรนะ ให้พ่อพูดอะไรนะ
เพราะให้พ่อว่าหนึ่งสองสามก็ไป
หนึ่งสองสามเราทำอะไร
แล้วก็ปล่อยหนูเลยค่ะ
เอาปล่อยหนูแล้วหนูทำอะไรอยู่เกาะอะไรอยู่เนี่ยเป็นลิงเลยเนี่ย
ก็ก็เล่นอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะโอเค เตรียมตัวนะเกาะแน่นๆหนึ่งสองสาม โอ้เล่นอันนี้นี่เอง <laughs> ว้าวต้องแต่งต้องแต่ง ต้องแต่งต้องแต่ง
อยากเล่นแล้วเหรอ โอ้
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ปล่อยแล้วนะหนึ่งสองสาม เอาอีกไหม
เอาอีกที
เอาอีกทีนะ ทำใจดีไว้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
โอ้ยอ่ะ
หนึ่งสองสามไป
พอละ
โอ้หนีไป หนีไปไหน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  พอยังหรือเอาอีก
พอแล้วพ่อ
พอแล้วนะ
เอาตัวหลุดไป
บ๊ายบาย โอ้อันนี้เราจะมีการปีนหน้าผาใช่ไหม เป็นการแบบ adventure แบบผจญภัยมากๆ
นี่ปีนกว่ากลัวเห็ด
โอ้โห
เอ๊ะ
ต้องมีเชือกด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไปใช้เชือกดีกว่าพ่อ
โอเค
เห็ดด้วยพ่อ
โอ้เห็ดมาขึ้นด้วย มีเห็ดมาขึ้นด้วยเนี่ย
เดินไปแต่ช้าไป จุดที่สี่บอกว่ามันไม่ยากมัน แต่ก็เสียวๆเมื่อกี้หน่อย
โอ้มันเดินอย่างนี้เลยลื่นๆเลย อย่างนี้เลย โอ้โหมาเจอก้อนหิน
แล้วอันนี้ก็เป็นทางออก
อ๋อเป็นทางออกแล้วทางลงแล้ว
ออกได้ง่ายเลย
โอ้ไม่ง่ายเลยใช่ไหม
ตัวเสียว
มันเป็นไรมันยกเยก โอ้โหโอ้โห จะสำเร็จไหมเนี่ยจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ง่ายเหมือนที่คิดเองแค่
ไม่ง่ายเลยใช่ไหม มันไม่ง่ายอย่างที่คิด
ขึ้นได้ละ
<laughs> ขึ้นมาได้แล้ว
ทางไปก็
อ่ะไปต่อไปต่อ เราต้อง ผจญภัยต่อ
ไม่รู้เขาเดินมาแต่ขอไม่เดินกันกระโดดลงกัน
อ้าวขี้โกงซะแล้ว <laughs> อ่ะท้าทายมันต้องลองดู
อยากลองท้าทาย
มันต้องลองดู
เดี๋ยว
<laughs>
เดินแค่ไม้ เล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวแล้วซึ่งไม่มีเซฟอะไรด้วย โอ้โห
โอ้โหสำเร็จสำเร็จอ่ะตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อ
ถ้าหนูจะไปตรงนี้มันก็ไม่ได้เพราะก้อนหินมันเล็กเกิน
ก็ลองดูลองดู
ก็ต้องไปทางนี้แทน ขาหนูเริ่มแข็งจริงแล้ว
จะสำเร็จไหม จะผ่านด่านนี้ไปได้ไหม
ถ้าหนูจะลงก็น่าจะลงไม่ได้ต้องไปเดียวอ่ะ
ทำยังไงดีจะแก้ไขยังไงดี
โอเคได้แล้วพ่อ ได้แล้วพ่อ
โอ้โห โอ้โหลงมาได้แล้ว
หนูขึ้นมาเพื่อไปเลยนะ
ไปตรงนี้อ่ะไปดูไปตรงนี้ไปทำอะไรไม่รู้ ผจญภัยไป
จะได้
อืม ด่านนี้มันจะเป็นยังไงเรามาดูกัน
เดินข้ามก้อนหินอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
เปล่า
ท้าทายมาก <laughs> มันท้าทายมาก
เอ๊ะ
ยังไงต่อ
หนูต้องตรงนี้ดีกว่าหนูอยากเป็นลาวากันนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ด่านนี้เขาเรียกด่านอะไรเนี่ย
เออ
หมาน้อยอยู่ในตอ
ฮะ
<laughs> ชื่อด่านหมาน้อยอยู่ในตอใช่ไหมเดินบนตอ
ต้องคิดก่อนว่าจะเดินตรงไหน แต่ว่ามันไม่ง่ายที่คิดเอง เฮ้ยหนูจะตะแคง
<laughs> จะรอดไปเนี่ยจะรอดไปเนี่ยตกน้ำแน่เลยจระเข้กินแน่เลย
ขาเริ่มสั่นแล้วพ่อ พ่อทางไหนดีสุดแล้วอะ
ฮะ
พ่อเชื่อไปไปยังไงมันดีสุดแล้วทางไหน
อันนี้ไงอันนี้ดี
อันนี้
อ่าลองดู
แต่ทางนี้มันสูงว่ามันใกล้กว่านะ
เอาลองดู
แต่ขาไม่ถึง เอาขาหนูก็ไม่ถึงที่พ่อ
ถึง มันก็ต้องก้าวไปสิก็ต้องก้าวไป นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
หนูเสียวจะไม่ได้เดี๋ยว
<laughs>
หนูไม่เคยทำอะไรเฉียงๆขนาดนี้เลย ใช่ถึงทางออกแล้ว แต่หนูก็ต้องไปตรงนั้นอยู่ดี
ถึงทางออกยัง อ้าวไปเลย ขึ้นไปเลย
หรือว่าทางออกออกมันเป็นทางเก่า
โอเค
ว้าว หนูจะไปตรงนี้ก็มาแล้วก็ไป ตรงมันที่เป็นบันได
โอเค โอเค อ่ะไปหาคุณแม่เลย
ทาง
ไปหาคุณแม่มามาเลยฝนตกแล้ว
เฮ้ยทางนี้ไปไม่ได้เหรอ
ด่านนี้เรียกว่าสะพานมรณะ
ถ้าตกน้ำตายเลยอะ
ใช่ไหม ผ่านแล้ว Morning
อันนี้ค่ะพ่อ
เช้าแล้วเช้าแล้ว วันที่สองของที่พักที่ที่สองเรากำลังเดินไปไหนกันคะ
เดินไปกินข้าว
นะอาหารเช้ากันนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันอาหารเช้าเขามีอะไรให้บิวตี้กินบ้างไปนะ อาหารเช้าเป็นยังไงลูก
อร่อยมากเลย
โอ้โหอย่างนี้เลยชูนิ้วอย่างนี้เลยเหรอ infinity ล่ะ เราเจอบ้านตะเข็บอยากเห็นบ้านตะเข็บป่ะ มาดูบ้านตะเข็บกัน ย้ายเต็มไปหมดเลย เนี่ยคือบ้านตะเข็บเลยเนี่ย อันนี้เขาเรียกตะเข็บนะเออตะเข็บป่า
อีอย่าไปใกล้ยังตกใจ
ใหญ่มาก อะ ไปดีกว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขาทำอะไรอ่ะรถไฟมา ดูรถไฟดิ เอาไปดิเนี่ยกัดคอดิกัดคอไหมล่ะ ใครชนะใครจะชนะ โอ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว นั่งได้นะรถไฟอยากนั่งไหม เฉยๆ แต่เราเคยนั่งแล้วเนาะ เฮ้ยอยากให้บิวตี้ถ่ายนั้นอะให้แบบมันเหมือนมิกกี้มากอดอะ bye bye เฮ้ยบิวตี้เดินกอดเหรอ ออกมา
ไปครับออกเดินทางกันต่อครับ ไปที่ที่สามของเรานะครับ ในทริปนี้ มีอ่างแช่น้ำด้วยเดี๋ยวพาน้องไปที่เล่นน้ำกันวันนี้นะครับใกล้ถึงที่พักที่ที่สาม ทางค่อนข้างจะสวย เล็กๆ แล้วก็โค้งหน่อยๆ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เมื่อกี้ขับเลยไปหน่อยเอาเลี้ยวใหม่ทางซอยเขาเล็ก ซอยเขาเล็ก
ถึงแล้วลูก
นี่ ฮันนีมูนแกมปิ้งครับเข้าไปเลยทางเข้าประมาณนี้
นี่แหละทางเข้าที่แท้จริง
เป็นเรื่องแปลกที่ที่พักทุกที่พอมาถึงแล้วทางเขาจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกที่เลยนะ
จริงนะ
ไปที่ไหนก็เป็นอย่างนี้ เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายทำป้ายไว้เลี้ยวซ้าย
พี่ค่ะ
อ่ะเลี้ยวกันเข้าไป เลี้ยวเข้าไป เอ้ย เลี้ยวแล้วก็มาตรงนี้อ่ะเลี้ยวเข้ามาตรงช่องนี้โพรงไม้นี้ แล้วก็หาที่จอดใช่ไหมหาที่จอดเลย ถึงแล้วฮันนีมูนแกมปิ้งแม่
เสียงน้ำตลอดเลย
ใช่มีเสียงน้ำนะ
ลำธาร
อ่าเป็นน้ำข้างๆไม่มีมั้ง
คงไม่เจอน้ำป่ามั้งเนาะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เข้าไปเช็คอินก่อนเด้อ มาถึงแล้วที่พักก็ประมาณนี้ที่นอนก็อย่างนี้เลยสบายๆมีอ่างด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่นะมีอ่างให้ด้านข้างแบบนี้แล้วก็ มีอ่างด้านนอกแบบนี้นะครับเป็นจากุชี่ แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ให้นะ มีโปรเจคเตอร์ให้แล้วก็มีขาตั้งจอโปรเจคเตอร์อะไรต่างๆนานาพร้อมสำหรับนั่ง ถ่ายรูปนั่งเล่นกันนะครับแบบนี้ ห้องก็ประมาณนี้มีแอร์มีอะไรแบบนี้ดีๆเลย น้องเมตี้บอกว่าชอบมากๆสำหรับห้องนี้นะ อ่าเป็นเพชรด้วยนะครับเป็นเพชรด้วยนะคือว่าสัตว์เลี้ยงพักได้นะครับ แบบนี้นะ ติดลำธารด้วยห้องนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ ไม่ใช่จะเป็นห้องน้ำนะคะผมพูดผิดนะคะ
อ๋อเดี๋ยวพี่จะนอนในนั้น
ไม่ใช่ว่าหนูพูดผิดเฉยๆอันนี้ก็จะเป็นชักโครกค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่อาบน้ำ แล้วข้างบนก็ไม่รู้ว่ามีรูทำไมก็ไม่รู้เลยอะค่ะ แต่อันนี้ก็อ่างล้างหน้า อันเดี๋ยวไปจุดอื่นบ้าง อันนี้ก็น่าจะรูปช้างแล้วมั้งค่ะ
เหรอข้างหลังมีอะไรอ่ะข้างหลังที่นอนมีอะไรปะ
ข้างหลังเหรอ
ไม่ข้างหลังที่นอนอ่ะเตียงนอนอ่ะ
อ๋อ มันก็มีโต๊ะอะไรอะค่ะ
อ๋อเหรอ
มีหนังสือแล้วก็ของกินด้วย
อ๋อ
มีลำโพงก็เหมือนจะมีทิชชู่ก็มีกาน้ำร้อนด้วย มีแบบมีจานมีชามด้วยค่ะพ่อ
เหรอแล้วที่ชอบที่นี่ไหมลูก
ชอบมากเลยค่ะ
เหรอ
จริงๆเหมือนจะมีอีกด้วยค่ะ
โอ้
ตรงนี้เป็นสระน้ำกันพอดีขี้เกียจออกไปข้างนอกค่ะ เหมือนจำได้เหมือนจะมีอ่างค่ะ อ่างอยู่ตรงนี้เลย นี่อะค่ะ อ่างตรงนี้
มีโปรเจคเตอร์ด้วย
แล้วก็มีโปรเจคเตอร์กับกระจกด้วยค่ะ อันนี้หนูเองนะคะ
มื้อเย็นจัดไปบิวตี้มีไข่เจียวเนาะ มีไข่เจียวแต่ที่นี่รู้ป่ะเขามีอันนี้เป็นบุฟเฟ่ฟรีอ่ะเนี่ยลูก หมูกระทะปุปะปุปะเนี่ยเนี่ยบนบุฟเฟ่นะกินได้กินได้เครื่องดื่มอะไรก็กินได้ฟรีๆนะเสร็จเลยแล้วก็มีสั่งอาหารมาเพิ่มเติมแบบเนี้ย อืม กินให้อร่อยอร่อยนะครับบิวตี้ อืม มาม่าด้วยทานให้อร่อยอร่อยนะคะ
ค่ะหมูกระทะสองวันติดค่ะ
เออ
จะผอมกี่โมงไม่ทราบค่ะ
อย่าหาวซะแล้ว <laughs> นี่ เขามีให้ปิ้งมัชเมลโล่อย่างนี้ บรรยากาศกลางคืนอ่ะประมาณนี้ อ๋อต้องยืดอย่างนี้ใช่ไหม มัชเมลโล่คือต้องยืดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็งับเข้าไปอย่างนี้นะ
แล้วก็ติดเล็บ
ค่อยไปล้างออกแม่
<laughs> เวทีชอบนะ เออชอบอย่างนี้เหรอ
พอปิ้งแล้วข้างในมันละลายอ่ะ มันรู้สึกแบบ texture นุ่มนิ่ม
อ๋อนุ่มนิ่ม
น้องบิวตี้อายุแปดขวบ เขาเป็นเด็กที่กตัญญูเขาจะปิ้งมัดเป็นโลเอาไปขายที่ตลาด
เอ้ย หนูปิ้งมันเฟโร่เองนี่
เป็นยังไงมันเป็นยังไงความรู้สึก
มันแบบว่าทำครั้งแรกนี่แบบว่ารู้สึกสนุกมากค่ะ
ฮะ
มันแบบนิ่มๆแล้วตอนหนูลองจับ คือนี่มันแบบมันนิ่มมากเกินจนแบบว่ามันจะเหลวค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลยอืม แล้วต้องทำไงต่ออ่ะ
เอาเอามาจุ่มช็อกโกแลต
อ๋ออย่างนี้เหรอ
กลัวกลัวเปื้อน เสื้อ
โอ้โห ดูอร่อยอ่ะเนอะ
อืม
อย่างนี้เลยเหรอดูอร่อยมากอืม
อร่อยจริงค่ะหนูไม่ได้อร่อยปลอมนะพ่อหนูอร่อยจริง
อร่อยจริงเหรอ
ที่หนูกินนี่อร่อยทุกคำเลยอ่ะ อุ้ยปิ้วอีกแล้ว
บอกให้ตัวเอง แม่จะแบบโรยผักให้มันสวยก่อน นี่ไงเราโรยผักไง มันจะได้สวย